วันนี้ก็เป็น วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนตรงกับ วันเสาร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันที่ครบรอบ ของวัดมาบจันทร์ ที่มีอาตมาพร้อม หลวงพ่อมหาสมชายพร้อมคณะ ได้มาปักกฎภาวนาในวันแรก ในคืนนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้ามาถึงวันนี้ก็ครบรอบ สามสิบหก ปี ของการที่ อาตมาพร้อมคณะได้มาบำเพ็ญที่นี่ เห็นได้ว่า เรื่องของเวลานี่มันเร็วมาก ไม่นานก็ผ่านไปแล้วทั้ง สามสิบหก ปี ตอนมาอยู่ที่นี่คำภาษาเก้า ก็หวังที่จะมา ปฏิบัติภาวนาพาพระมาปฏิบัติ ในป่าในเขาในที่เงียบในที่วิเวก ก็มีพระท่าน ก็มาศึกษาปฏิบัติกัน แล้วก็หลายๆรูปก็ออกไป สร้างวัด พา พระภิกษุสามเณรญาติโยมปฏิบัติกัน หลายแห่งทั้งเมืองไทยและต่างประเทศ งั้นการปฏิบัติ เป็นสิ่งที่สำคัญหลวงพ่อชานั่นท่าน ไม่ได้ไปสู่ไปสร้างวัดท่านบอกให้ไปปฏิบัติภาวนา ไม่อยู่ที่ไหนก็ให้ไป ภาวนาทำจิตให้ดีขึ้นเจริญขึ้นนะนะ ไม่ได้ไปสร้างวัตถุอะไร เพราะว่าพระมีหน้าที่ นะ สร้างจิตใจ ของตัวเองและของคนอื่น ผู้มีศรัทธาแล้วเขาก็จะ สร้างในวัตถุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเราพวกเรานี่ ก็เป็นผู้ที่มีโอกาสดี จะได้บำเพ็ญปฏิบัติฝึกจิต เพราะจิตหรือใจเนี่ย นะจิตหรือใจ มโนใจ เป็นธาตุรู้ ที่รับรู้อารมณ์ ธาตุรู้นี้ มันรู้ธรรมดา แต่รู้แล้วเกิดความยึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าหลงไป หลงไปในสิ่งที่รู้นั่นแหละ ก็หลงไปว่ามีตัวเราหรือของเรา เมื่อธาตุนี้มันหลงไปมันก็คุกเข้ากับอารมณ์ไป เมื่อหมดอารมณ์แล้วมันก็เหมือนเดิมอีก แต่เมื่อรับรู้อารมณ์อีกก็หลงไปอีก มาตัวสติตัวสมาธิปัญญาไม่พอ การที่เรามาปฏิบัติ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะบรรลุ มรรคผลนิพพานไปเลย แต่เป็นการที่จะพัฒนาจิตของเรานั้นให้ดีขึ้นไปตามระดับ สิ่งที่ว่า เป็นความคิดของเราอย่างนี้เรามาศึกษาดูที่ บางครั้งเราก็คิดดีก็มี คิดไม่ดีก็มาก แต่ทำไมเราหยุดไม่ได้แล้วทำไมต้องคิดด้วย เมื่อเราชอบใจสิ่งไหนก็ปรุงแต่งไปในสิ่งนั้น ถ้าไม่ชอบใจเราก็ปรุงแต่งไปอีกอย่างหนึ่ง มันก็วุ่นวายจิตก็ไม่สงบ จึงเห็นได้ว่าถ้า เป็นฆราวาสก็ เป็นธรรมดาเกิดขึ้นมาก็ต้องมีลาภยศสรรเสริญสุข แต่เราก็เกิดความกลัวขึ้นมาอีกยิ่งมีมากก็ยิ่งจะกลัวมาก กลัวจะเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาหรือความทุกข์ซึ่งเรารับไม่ได้ทีเดียว แต่ถ้าเป็นพระแล้ว สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าให้พิจารณาให้มากๆถึงโลกธรรมทั้งแปดซึ่ง เป็นธรรมชาติของโลกซึ่งต้อง ต้องมีต้องได้รับ แต่มาเป็นพระก็คือผู้ที่จะต้องละซึ่งความยินดี อะไรๆในโลกนี้ เพราะพิจารณาให้เห็นเป็นธรรมะ มาทุกอย่างนั่น เป็นสิ่งที่อาศัยกันแล้วก็เกิดขึ้นมาทั้งนั้นไม่ได้ของคงทนถาวร อะไร มันเราอยู่ในความฝันแหละ อาจจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมาย แต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกมันไม่มีจริงเลย ชีวิตในปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าเราพิจารณาดูแล้วนี่ ไปวันๆหนึ่งแล้วมันก็ผ่านไปผ่านไปอีก มันรวดเร็วทุกสิ่งทุกอย่างมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปอย่างนี้แหละ จนถึงวันสุดท้ายในชีวิตของพวกเรามันก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ร่างกายนี้มันก็คงจะ เอาอะไรไปไม่ได้ ต้องทิ้งเอาไว้ในโลกทั้งหมด แต่ตอนที่อยู่ในโลกนี้มันก็มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ที่จิตมันหลงอยู่มันยึดอยู่ ก็เป็นธรรมดาของความหลงนั่นแหละ แต่มันหลงแล้วมันก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกจิต ของเรา ให้ มีความสงบ ที่เรียกว่าการทำสมาธิ การกำหนดรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเป็นอารมณ์ นั้นในระหว่างวันแล้วก็พุทโธธัมโมสังโฆมากๆ ถ้าจิตของเรายังไม่หยุดไม่นิ่งเราก็ต้องอิติปิโสภควา สวากขาโตสุปฏิปันโนสวดมากๆจนความคิดฟุ้งซ่านมันหยุดลงไป ไม่หยุดลงไปได้ความสงบของจิตปรากฏขึ้นนั่นแหละ เราจะมองเห็นชัดเจน นะมองเห็นชัดเจน มองเห็นชัดเจนอย่างไร เราก็จะมองเห็นชัดเจนถึง ความไม่เที่ยงความเปลี่ยนแปลง เราก็เคยมีความรู้สึกที่เป็นสุข แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ไหน นะมันเป็นเป็นนามธรรมที่ละเอียดขึ้น เมื่อเราได้เงินได้ทองมาเราก็มีความรู้สึกเป็นสุขใจเงินทองก็ฝากเอาไว้หรือใช้สอยไป แต่ก็เป็นความรู้สึกแล้วก็ดับไปอีก มันสิ่งเหล่านี้มันผ่านไปแล้ว มันหมดไปก็เป็นทุกข์ใจไป มันก็ดับไปอีกทั้งสุขทั้งทุกข์นี่เรียกว่าเวทนา ในบางครั้งก็เฉยๆก็ได้ ที่เกิดขึ้นทางใจ เห็นได้ว่าผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ในวันวันหนึ่งนี่เราก็ มีตาหูจมูกลิ้นกายก็เรียกว่าสิ่งที่อยู่ภายในแล้วก็มีใจ สิ่งที่อยู่ข้างนอกก็เป็นรูปเป็นเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ในความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อกระทบกันแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมา เป็นเวทนา ชอบใจไม่ชอบใจหรือเฉยๆนั่นก็ดับไป แต่ว่ามันเป็นเหตุให้เกิดตัณหาสิ เวทนาเกิดชอบใจก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นเกิดตัณหาเกิดอุปทานก็เป็นเหตุให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นมา ถ้าเรามาฝึกกัน พยายามมีสติจนรู้จักเมื่อจิตมีอุปทาน ก็รู้ว่าอันนี้มันไม่เที่ยงไม่แน่นะ เรายึดถือไปแล้วมันก็จะเป็นทุกข์ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมาอีก เราก็พยายามสร้างสติปัญญา ของเราไว้ อย่างน้อยความทุกข์มันก็จะน้อยลงไป ทุกๆวัน จนกว่าเราจะเข้าใจชัดๆถึงสัจธรรมข้อนี้ ซึ่งเป็นเรื่องของ ธรรมชาติธรรมดา แต่ว่าถ้าเราไม่ฝึก มันจะเป็นความหลงของจิตอยู่ไปอย่างนี้แหละชาตินี้ก็หลงเกิดขึ้นมาก็หลงอีก แต่ชาตินี้เราเกิดขึ้นมาแล้วก็มาพบกับพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเกิดขึ้นมาพบกับพระธรรมอีกเมื่อไหร่เราก็ไม่แน่ ตายจากนี้ไปแล้วเราจะไปไหนอีกก็ยังไม่รู้ แต่เรารู้ว่าจะต้องตาย ตายที่ไหน ตายเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้อีก ตายสถานที่ในน้ำในบกในอากาศ ก็ไม่รู้ เป็นไปตามกรรมเหมือนกันนะนี่นะ ตายด้วยโรคอะไร จะทรมานไหม ก่อนตายเราก็ไม่รู้ อายุยืนหรือเปล่า เราก็ไม่รู้อีกอะ เห็นไหมเรา รู้หลายสิ่งหลายอย่างมากนะการศึกษาเราเรียนเนี่ยแต่ในเรื่องของเราเองนี่ร่างกายไม่รู้เลยอะ เพียงทำยังไง เมื่อเป็นโอกาสดีอย่างนี้เราก็ต้องสร้างความดีเอาไว้ก่อนที่เรียกว่าบุญ บุญอย่างยิ่งก็คือปัญญา เกิดจากการปฏิบัติที่จิตสงบนิ่งนั่นเองอันนี้เราต้องพยายามละ ปฏิบัตินั่นก็ วัดมาบจันทร์ก็ครบมาสามสิบหกปีแล้ว ถ้าเราปฏิบัติเอาจริงเอาจังเราก็ต้องได้อะไรบ้างแล้วนะ เออจิตต้องสงบบ้างเกิดปัญญาบ้างเกิดเข้าใจ เป็นจิตที่มีความเห็นที่ถูกต้องดีงามความเห็นที่ตรง เราคงเข้าใจขึ้นมานะ อันนี้ให้ ให้พยายามกันต่อไปให้ท่านไมเคิลแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างนั้นแล้วจะได้สวดนี่เทพิโซร้อยแปด